โอ้ นี่ไอ้สัตว์นี่ เท่ เหี้ยโคตรเท่โอ้ เหี้ยแค่60 frame rate เพลงมันจะมันเกินไปแล้วเหี้ยแค่ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วอ๋ออ๋อ นี่ เข้าเกม
เข้าก่อนมึงอีกอีโง่
โอ้ โอ้ โอ้หน้าเมนูโอ้หน้าโหลดโอ้ เอา Survival Web หรือ Hunting Mode ดิ
ไวโบ
Survival Web เหรอ
เออ
อ่ะจัดไป โอ้โอ้มาแล้วเซิร์ฟเวอร์ โอ้มาแล้ว โอ้มาแล้วมาโคตรไว มาไวจัดมาดิ เชิญไงวะ เชิญไงวะ เชิญไอเวฟมันมาแล้ว
เชิญดี
เชิญยังไงไม่รู้ ไอ โอ้
ทำน้อง
ไอ้เดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อนเนี่ยมัน
ทางไหนวะ
join lobby ได้เว้ยเนี่ยมันกูสร้าง multiplayer แล้วมึง join lobby เข้ามาได้กูสร้างแล้วเว็บ โอเคเฮียแต่ที่เดิมเลยมันมีปืนเดียวเหรอวะ
เข้ามาแล้ว
เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเว็บ
ดี
เอ้
อยู่ไหน
ยอยู่นี่อยู่นี่ รีบมึงใช่ไหมเนี่ย
กูมีแค่ปืนพกไอ้เหี้ย
เออกูก็มีแค่ปืนเพราะทำไมมึงถือปืนกลไว้
มึงก็ถือปืนกลไอ้
เกมดีไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิมึงต้องลองยิงไดโนเสาร์ด้วยแล้วมึงจะฮาเหมือนกูไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยผมจะสีเลยสัส
มึงลองยิงดู เนี่ย
ไอ้เหี้ยระเบิด
ไอ้เหี้ยมึงลองคิดสภาพดิมี100 ตัวไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
เฟรมเลทตกแน่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม ชื่อเกมอะไรนะ Dino Hunter ใช่ไหมเกมนี้ที่เรามาเล่นเนื่องจากว่าเราไม่มีเกมเล่นจริงๆนะทุกคนแล้วก็เลื่อนผ่านไปเหี้ยคือเราไม่มีเกมเล่นจริงๆนะทุกคนครับแบบโคตรเบื่อแล้วทีนี้เราก็ ประจวบว่ามันเป็นเทศกาลลดราคาใน Steam ใช่ไหมเราก็เลยเลื่อนหาเกมที่มันแบบ multiplayer เว้ยเล่นหลายๆคนแล้วก็เลื่อนเจอไปเกมนี้เว้ยเหี้ย เราก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆวะมัน11 บาทเองก็เลยซื้อมานะทุกคนไอ้เหี้ยแล้วแบบ ไอ้คลิปโปรโมทแม่งโคตรเท่เลยแต่ได้กูอยากเจอ T-Rex ว่ะเว็บ เมื่อไหร่กูจะเจอ T-Rex วะ
จริงหาย
แต่นู้นตัวนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ไอ้เหี้ย
แตกสลายแตกสลายอีกตัว
ดีดนิ้วไปทานอนเลยสัตว์เดี๋ยวหาปืนก่อนอาจจะมีปืนให้เก็บนะคิดว่าไงวะ
จริง
เหี้ยใน trailer มันมีว้าย อะไร
ลองยิงกล่องยิงกล่อง
กูโดนมึงโดนกูไอ้มันยิงกันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยยิงได้เหรอไอ้ยยิงได้พี่อย่า
โอเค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 ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าไดโนเสาร์กัดกูไอ้เหี้ยเอ้ยหุ้ยไม่ตัวละนี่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 ไง เว็บมานี่มาเว็บ
ขึ้นสีแดงใน minimap ว่าพี่
อะไรวะ
มันขึ้นสีแดงใน minimap อะ
เออว่ะ จริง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 
เลย
เฮ้ยแสดงว่ามี raptor ตรงนี้เฮ้ยนี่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  เชี่ยเชี่ยนี่โอเคสวยสวยสวย
แตก
ไอ้เหี้ยใส่แตกกระจายไปกับสายลมเฮ้ยตรงนี้มีโอ้โหเต็นท์เต็นท์เต็นท์มีน้ำตกด้วยว้าว
อาจจะมีปืนอาจจะมีปืน
เอออาจจะมีปืนอาจจะมีปืนอาจจะมีเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีศพคนด้วยเฮ้ยปืนว้าว
จริงเหรอไหนวะ
เออ นี่ไง โอ้ยปืนลูกซองเก็บไงวะนี่โอ้โหเว็บ เก็บได้เก็บได้มีดโอ้ยมึงมาไอสัตว์ตรงนี้มีอุ้ยกระสุนเต็มเลยกล่องพยาบาลเต็มเลย เฮ้ยมันเก็บแล้วเก็บเลยเหรอเว็บมาเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้คือมันเก็บแล้วเก็บเลยเว้ย
ไหน
แบบเอาตัวไปถูคือมันเก็บให้เลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ถามกูหน่อยอ๋อกูต้องการเก็บหรือเปล่า วิไม่ตัวละไม่ตัวละ นี่มึงขอหัวเน้นๆโอเคสวย
หัวคมคม
<laughs> ลากหัวคมๆวัยรุ่น Free Fire แล้วเหรอหาปืนอีกหาปืนอีกกูอยากได้ปืนกลว่ะลูกซองไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
จริง
ลูกซองมันลูกซองปั๊มคิดว่าไงว่าถ้าสมมติแบบเราเล่นอยู่ดีๆแล้วเราเจอ T-Rex แบบโผล่ที่หลังเราอะ jump scare <laughs> เกมดีเกมดีทุกคน
จำสแกร์
<laughs> ซื้อมาเล่นได้นะทุกคน11 บาทเดี๋ยวกูลองเล่นปืนอุ้ยไม่ตัวแล้ว โอเค เว้ยเว้ยเว็บเว็บโอ้ยโอ้ย
หลัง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  หลัง
โอ้ย
หลัง
เดี๋ยวนะ reload ก่อน reloading อ้าว reload ไม่ได้อีกโอเค แบบทั้งเซิร์ฟอะบอกเลยนะทั้งเซิร์ฟทั้งเกมเนี่ยมีเราเล่นกันอยู่2คนนะทุกคน <laughs> ว่าเซิร์ฟออนไลน์มันมีแบบมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์เลยเว้ย <laughs> ศูนย์เซิร์ฟเราคือ2 คนที่
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า
อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เว้ยเว็บโคตรเท่เลย
สองคนแค่ในเซิร์ฟ
เท่เกิน เออเหี้ย two player เฮ้ยเรายังสำรวจไม่ครบเลยว่ะเว็บไปตรงนู้นบ้างไปตรงนู้นบ้างโอเคไปตรงนู้นอาจจะมีปืนกลนะตรงนี้เราสำรวจแล้วโอเคไป
ไอ้ตรงที่เรามายังไม่ได้สำรวจเอ้ยพีทีเล็ก
กูไม่ค่อยชอบ ใช่เหรอ ไหน ไหน
นี่
ไหน โอ้ นี่ตัดนี่ เฮ้ย
ใครอะ
มาดิ
สวนสวน สวนเอาพีดีจะตาย เอาพีมันตีไกลมันโป
อุ้ยปืนกูหายเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ปืนยังอยู่ปืนยังอยู่
ไปไหน
กูอยู่ที่กูเกิดกูอยู่ที่กูเกิด
เป็นลมเหรอ
ไอ้เหี้ยเป็นลมแดด
ไอ้เหี้ยกูตายดีเล็กตีอย่างไกลเลย
ไอ้โปรตีไก่ยัดแม่หุยหุยกูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง ไหนวะเดี๋ยวถือเป็นพกก่อนเผื่อได้ยินไกลๆ เผื่อได้ยินไกลๆ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูอยู่จุดเกิดอ่ะเอ้ยนี่แม่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
โอเค
ตรงนู้นมีพระราชวังด้วยตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ย
ไปดูไหมเออไปก่อนไปก่อน <laughs> หาปืนก่อนอยากได้ปืนกลว่ะเดี๋ยวคนดูเขาไม่สนุกเราต้องเล่นปืนกล
เฮ้ยนั่นไงพีเล็กมันเดินมาแล้วพี่
ไหนไหน ไหน เดินมาแล้วเหรอ
ใช่มันเดินมาแล้ว
ไหนวะอุ้ยมาแล้วจริงด้วยนี่อ่ะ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 
ปืนพกระยะไกล
ปืนพก sniper นี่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 
เฮ้ยกูหนีละพี่มันตี
ไปแล้ว ว้าว ไอ้ยาชีดเม็ดอะไรเหี้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสัตว์
พี่ตายตายตาย
อุ้ยอุ้ยโอ้ยสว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 ย ไอสัตว์เนื้อหล่นมาทับหน้ามึง ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเว็บยิงกูดิไอ้เหี้ยปืนลูกซองโคตรกากเลยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นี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 ่ไปไปไปขึ้นราชวัง
ไหน
ไอ้เหี้ยฉีดเบ็ดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสัสเอ้ย
ตามหา เฮ้ยสองตัวสองตัวด้านบน
ไหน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 เฮ้ยจริงด้วยเจอระวังไว้ระวัง ระวังไว้ระวัง ระวังระวัง
เอา
เอ้า
โดนทีละแตก
เว็บกูเผลอยิงมึงอะ
เอาไอ้เหี้ยดิ
กูเผลอลูกซองอัดบัมเลยเหี้ย หุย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 โอ้เว็บกระสุนเต็มเลย
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
กระสุนกับไอ้นี่เต็มเลย
โอเคกำลังไป
กระสุนกับ เขาเรียกอะไรอะกล่องพยาบาล แต่ไม่มีปืนว่ะผิดหวังไว้เหี้ยอุตส่าห์ขึ้นมาเว็บอีกตัวหนึ่งนี่ไง นี่ไง
ตัวกระจาย
กูว่าเล่นปืนพกดีกว่าไอ้เหี้ย <laughs> ปืนพกเป็นอย่างดีกว่าอีกนี่ไงปืนพก sniper นี่ไง
จริง เฮ้ยมาอีกแล้ว
ปืนพกกูว่าแรงกว่านะ ลูกซองมันต้องระยะใกล้จริงๆอะตามหาปืนต่อไปอยากได้ปืนกลว่ะเว็บระวังระวัง โอเคโอเคอุ้ยเชี่ยยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ยสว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 ย
เฮ้ย
ว้าว
แต่เอ้ยพี่ด้านข้าง โปมันตีไกล
โปแม่ไอ้สัสอุ้ยปืนไอ้เชี่ยตรงนี้เลยดีกว่า ว้าว ว้าว ว้าวคนมันเลย เว็บ
ไหนวะ
มันน่าจะ drop มันน่าจะ drop จาก T-Rex ป่ะเอ้ยมันน่าจะ drop จาก ไดโนเสาร์ป่ะ
มีหลัง
คอซ่าป่ะไม่รู้ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้เชี่ยแต่กูมันมากตอนนี้ ว้าว
ตัว
achievement ก็เด้งเหลือเกินเว้ยอุ้ย
เอ้ยไงอ่ะ
นี่ไงอุ้ยแม็กหมดแม็กหมดอ้ายเว็บ
หมดหมดหมด
แม็กหมดแม็กหมดอุ้ยเหี้ยทำไมมืดจังวะ
ไม่จังคืนแล้วพี่
เฮ้ยใช่หรอ
กลางคืนแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่างมืด
ว่าใช่
เดี๋ยวผมปรับตอนตัดต่อนะให้มันสว่างขึ้นไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย <laughs> มองไม่เห็นเหี้ยอะไรละ
กระสุนปืนพกหมดพี่
ไปมาดูนี้มาดูนี้มากระสุนมากระสุนมากระสุน มากระสุนเชี่ยเชี่ย
ไปมืดเกินมืด เกิน
มืดจริงมืดจริงมืดจริง
พี่หลังเข้าพี่หลังเข้า
มืดจริงมืดจริง โคตรมืดเลยกูมองไม่เห็นอะไรแล้ว
พี่ข้างซ้ายข้างขวาข้างขวาข้างขวา
ไม่รู้แล้วกูไม่รู้เก็บกระสุน เก็บกระสุนแล้วเก็บกระสุนแล้วเก็บกระสุนแล้วไอ้เชี่ยเปิดไฟฉายได้ปะ อุ้ยเชี่ยกูแดดได้ด้วยว่ะอุ้ยอะไรวะ what
มึงโดนกัดอยู่
อะไรวะ
มองไม่เห็น
<laughs> กูก็มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยกูแตก กูมองไม่เห็น
เฮ้ยตัวนี้เห็นอยู่ตรงนี้เห็นอยู่ตรงนี้เห็นอยู่ตัวนี้เห็นอยู่
ไหนวะพี่อยู่ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้กูกดอะไรไม่รู้ว่ามันเป็นสไลด์พุ่งไปแล้วก็เป็นระเบิดด้วย กูกดอะไรวะ หุ้ยเนี่ยอะไรวะ หุ้ยระเบิด เวฟกดจีกดจีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปาระเบิดไปปาระเบิดไปปาระเบิดไปนี่ไงสัตว์มาดิมาดิว้า เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียง รู้ไหมกูกลัวอะไรมากกว่าทีเล็ก
อะไรอ่ะ
สไปเรโนโซลัสเว้ยอะไร
เฮ้ยพี่
อะไร อะไร
ซามูไร
ฮะ
ซามูไร
คาตานะเหรอ
เออไอ้เหี้ยเจอคาตานะ
ว้าว ว้าวไหนดูหน่อยอ๋อกูมาแล้วกูมาแล้วมันเพิ่ง drop หรือเปล่าตอนแรกไม่มีนี่
นี่มันอยู่ตรงเนี้ย
ตอนแรกไม่มี เชี่ยกูได้ยินเสียงแต่อุ้ยเว็บระวัง ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะ What
พี่มันถือได้สามแค่สามอาวุธเหรอสามอาวุธเอง
ไม่รู้น่าจะใช่อุ้ยไทรเซอราทอป
กูเอามีดกู
ไอ้เหี้ย
ยิงแม่งเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งขี่ได้ปะ ขี่ได้ <laughs> เออได้ปะ
ไม่ได้
เนี่ยมันมีมืออ่ะมีรูปมืออ่ะ
ลากหัวคมคมลากหัวคม
เฮ้ยเวฟยา อ๋อมันมาส่งของอ๋อ ไอ้เหี้ยมาส่งน้องมาส่งของ
อะ ของอะไร
เนี่ยเอ้ยฆ่าได้ด้วย อ้าวตายได้ด้วย อ๋อสงสัยอ๋อ
ไอชิ้นนี่เป็นคนฆ่าเด้อ
มันสปอนแล้วมันติดกล่องมันเลยขยับไม่ได้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โหดาบคาตานะเย็ดเข้เอาว่า ด้านบนนี้ก็มีที่นะ
แต่แม่มันเยอะจังวะ กูอยู่ตรงบนตรงนี้
มีปืนปะวะ มีแบบบาซูก้าคิดว่าไงวะ
สวยเลย
RPG บาซูก้า ไม่มีหรอเหี้ยตัวมึงโคตรดำเลยสัส
มืดเออ
<laughs> ตัวมึงอย่างมืด ไอ้เหี้ยเอ้ยเอา raptor มาทำไมเอาทีเล็กไปกูอย่าได้ของใหญ่อะ
จริง
อย่าได้ของใหญ่อะ <laughs> ของใหญ่อะมีไหมอะ
เฮ้ยน้ำไม้วันช็อตโอ้โห
ใช่เหรอ
สวย
ไอ้เหี้ยแดริว
จริง
<laughs> แดริวเปลี่ยนจากล่าซอมบี้มาล่าไดโนเสาร์ <laughs> ไอเวฟ
นั่นเลย
เล็กแม่ง
วันช็อต
ได้
ไอตรงนี้มืดว่ะ เอ้ากูโดนอะไรวะ ไอโคตรมืดเลย
หรือเข้าบ้านเอาว่า
จริง เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านมีไฟ
โอเคเข้าแล้ว
เดี๋ยวตามไปตามไป ที่มืดว่ะ ความมืดไล่หลัง
ใช่เหรอ
พี่ความมืดมาไล่หลังดู พี่
ฮะ
โดนทีเดียวตาย
อะไรโดนทีเดียวตาย
ไม่รู้
อ๋อเหรอ อ๋อเขา
กูกำลังจะเข้าแบบไปหามึงในบ้านอ่ะ
ไดโนเสาร์ฟ้าแลบไง ไดโนเสาร์ที่ปล่อยลูกตะกั่วออกมาจากปากอะ
ไอ้เช่นี่แล้วจะได้ไปถึงไหม
<laughs> มันไม่ใช่เกมล่าไดโนเสาร์ไอ้กูมันเกมยิงคน ไดโนเสาร์มันแค่พ็อปเว็บอยู่ไหนวะ อุ้ย อุ้ยเชี่ย
นัดเล็ก
เชี่ยอย่าเลือดกูน้อยแล้วเลือดกูน้อยแล้ว
ๆนัดเล็กๆเฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยสโคปไม่ตรงเกมกาก สโคปไม่ตรงไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยตัวมึงยืด เว็บ ตัวมึงยืด ไอ้เหี้ย ตัวมึงยืด ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอุ้ยเชี่ยกระสุนหมด
นัดเล็กๆ
ข่วยเอ้ยก็ว่านะเราไปเล่น hunting mode กันดีกว่าเว้ย
เฮ้ยลอง
ไปเราไปอุ้ยเว็บสไปเรโดซอรัส
ไหน
เฮีย เว็บ
ไหนกูจะช่วยพี่
นี่แหละตัวที่กูกลัวไอ้สัสเอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยเนี่ยมึงดูดิ
ไหน ไอเชี่ยพี่ตัวใหญ่พี่วิ่งมา
เฮ้ยแต่มันเดินเช้าอ่ะอ้าว
นัดเล็ก
วัด วัด
ๆนัดเล็ก
วัด วัด วัดอ้าวแล้วก็ ไอ้ควาย คือเหี้ยอะไรวะเหี้ยแม่งเดินช้าๆมาแล้วโดนหน้าไม้เจาะกะโหลกเล็งหัวคมๆไอ้เหี้ยกูว่าไปเหรอเว้ยไปเรา hunting mode กันดีกว่าโคตรปัญญาอ่อนเลย
ป่ะ ไอ้เหี้ยทำไมโคตรโกง
ไอ้เหี้ยเกมปัญญาอ่อนไอ้สัสเฮ้ยมันมีด่านอื่นด้วยว่ะเว็บคิดว่าไงวะ
ไม่หรอ
ทะเลทรายไหม
เออต้องลองป่ะ
ทะเลทราย hunting mode hunting mode มา let's go มาแล้ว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  อุ้ยเชี่ยทะเลทราย เวฟ โคตรเท่เฮ้ยมันเก็บปืนจากด่านที่แล้วมาให้เราด้วยว่ะเอาว่าhunting
จริงเหรอ
mode แล้วเราต้องเป็นผู้ล่านะล่าไดโนเสาร์เหี้ยความฝันวัยเด็กการได้ล่าไดโนเสาร์
ล่าไดโนเสาร์ ไอพี่อยู่ไหน
อุ้ยเชี่ย
ไอพี่
นี่มันอยู่นี่กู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 อยู่นี่เชี่ยแต่ไดโนเสาร์ไม่วิ่งมาหากูเลยว่ะอะไรวะ
อ๋อนั่งไงเจอละ ไอ้เชี่ยคุณไอ้เชี่ยอย่างกว้าง
hunting mode คือ
ไอ้ตรงนั้นมีของไหม
มีมันต่างกับ survival mode ตรงไหนวะ <laughs> มันต่างกันยังไงวะ what
เออเกมกาก
เนี่ย ไอเชี่ยอุ้ยมีอุจจุกด้วย ว้าว อุ้ยมีหน้าไม้ไอเชี่ยลากหัวคมๆมีหน้าไม้ด้วยวะ
ไอ้เชี่ยตัวใหญ่อย่างถึกโดนหน้าไม้ลากหัวคมทีเดียวแตก เหี้ย
ลากหัวคม
ไอ้ชินี่
เฮ้ยเว็บเราสงบศึกกันดีกว่าเว็บสงบศึกกันดีกว่า เว็บเราสงบศึกกันแล้วเว็บอะโอเคนะเว็บ โอเคไหม สงบศึกนะเว็บ โอเคไหม
โอ้โหก็เหี้ยแล้ว มึงเล็งหักหัวพ่อมึง
ไอ้เหี้ยโดนกู สัตว์เงาอ่ะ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  ไม่มันย้อยไอ้เหี้ยมันย้อย นี่
เป๋า
เว็บเราเล่นดีๆกันดีกว่าเว็บเราเล่นดีๆกันดีกว่า
แล้วมึงเล็งกูหักหัว
กูบอกแล้วไงว่า เล่นดีๆไอ้เหี้ยดิ เงา
เอ้ยดีๆมาดีๆดิ โอ้ยพอละไอ้สัส
ดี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 จริงๆแล้วกูดีๆแล้วกูจริงจัง กูจริงจังแล้วกูจริงจังแล้วกูจริงจังแล้วสงบศึกสงบศึกกูถือมีดกูถือมีดโอเคนะ
กูถือมีดเนี่ย
โอเคนะโอเคโอเคจริงจังไอ้เหี้ยไม่คิดว่าเห็นไดโนเสาร์อยู่ตรงแคมป์อ่ะ กูเห็นไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นอ่ะ มาตามมาตามมาเราจะต้องไอ้นี่เองนะเดินหาเองนะคิดว่าไงวะน่าจะใช่
ไอ้เหี้ยกูเห็นกำแพงไททันนะสัส
ใช่เหรอเหี้ยสปาร์ก็จะมีไททัน10 เมตรโผล่มาอุ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงหมู
หมูแมง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูได้ยิน
ไม่ใช่หมูเฮ้ยนั่นไงนั่นไงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วนี่นี่นี่ มันติดกล่องแล้วเว็บดูดิเนี่ยเดินไปใกล้ๆดิเดินไปใกล้ๆดิไอ้เหี้ยกล่อง
ยืนนิ่ง
spawn มาแล้วแม่งติดไอ้สัสเอ้ยสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีวันนี้คือสารคดี
ปืนแค่นั้น
ไดโนเสาร์วันนี้เราอยู่กับ เวโลซิแรปเตอร์ดูฟันของมันสิ หัวแม่งสัตว์ มาเว็บมาแล้ว เอามา ไอ้ตัวนู้นมีปืนเต็มเลยเชี่ยอยากเจอ T-Rex อ่ะอันนี้ hunting mode ใช่ไหมอันนี้มัน
ทีเล็กเจอกูเจอ
hunting mode
พี่ไปไหนมึงไปทางไหนเนี่ย
กูอยู่เนี่ย
อ๋อนั่นไง
ไหนเว็บมึงอยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยไดโนเสาร์ spawn ต่อหน้ากูเลย ลากหัวคมๆนี่ไอ้เชี่ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเว็บ
ไม่ได้ปืนเดิม
ฝึกไปยิงให้กูหน่อย
ๆอุ้ย กูถือคาตานะอยู่
ไอ้สัตว์เอ้ยอุ้ยเว็บโว้ โว้
โอ้ โห
โว้
อะไรโอ้อะไรโว้
โว้ โว้
อะไร
เฮ้ยมีคอร์สปอร์ด้วยเว็บเรายิงกูเรายิงกูปืนจิ้วไหนเหี้ย โอ้โห
ไหนไหนไหน
มีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรนะ Barrett
ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไม่กูไม่เห็นปืนอื่นเลยกูเห็นปืนที่มันวางอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว
ใช่เหรอ
เออ
เอาเชี่ยแม่งอุ้ย spawn อย่างไว เอ้า มันเอ้าไอ้เชี่ย spawn ที่เดียวกันไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ใจสลบครับ แวบ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสไลด์มาเลย
เฮ้ยมึงดูดิเหี้ยมัน drop ตรงมันเกิดที่อุ้ยเว็บมึงบังกระสุนกู
เหี้ย แล้วมึงมาอยู่หลังกูดูเหี้ยอะไร
ไอ้คุย เนี่ยไม่เห็นมึงไม่เห็นปืนตรงนี้อุ้ย Gatling ว้าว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  Gatling เว็บว้าว
ไหน
นี่ไงเนี่ยมึงดูมือกูดิ
ไหนไหน
เอามึงก็ถือเป็นปืนกลมาด้วย
มือมึงก็ถือปืนโง่ๆอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยตรงนี้ไม่เห็นหรอเนี่ย ตรงเนี้ยมาดูดิ
ไหนวะ
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
เอ้า โอเวปืนจิ้วอ่ะแล้วกูวางให้มึงได้ป่าวะ เนี่ยกูถือ Gatling เนี่ย
ไม่เห็นมึงเป็นปืนไอ้ปืนโง่ๆอ่ะ
ไอ้ยี่ตาย ไอ้เย้ย ไอ้โซโลทอปอีกแล้วมันก็จะ spawn ที่ตรงเนี้ยเหรอ spawn ตรงเนี้ยนะ
มึงดูที่อื่นไหม
ไอ้เย้ย เกมกากไอ้สัตว์
มึงดูที่อื่น
แค่เนี้ยหมด hunting spawn ที่เดิมๆ
แค่เนี้ย แม่งมีแค่เนี้ย
spawn ที่เดิมๆ What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ยมันก็ spawn ที่เดิมนะเว็บ ใช่ปะ
AK อย่างโง่ฮะ
spawn ที่เดิมปะวะ
เฮ้ยนี่ไงทีตัวอะไรเนี่ย
ไหน
พี่
เฮ้ยเฮ้ยสไปโรซอรัสแค่เนี้ย
โอ้
แค่เนี้ย แค่เนี้ย มึงแค่เดียวอย่าเป็นเกมเลยสัตว์เอ้ย เฉียดิ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
refund แม่งเลยสัตว์เอ้ยกูออกเลยไอ้ควย
เกมกากไอ้เหี้ยกูออกแล้วไอ้เอาเงินคืนไป
ไอ้ เอาเงินคืนมา
ไม่ต้องการ